กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับเกม Theotown ซีซั่นที่ 2 EP ที่ 1 กันใหม่นะครับ ถ้าใครที่ดูช่องผมนี่ก็น่าจะรู้ว่าผมสร้างซีซั่น2 ออกไปแล้วนะฮะ แต่ว่าซีซั่น2 ที่ผมสร้างไป ผมรู้สึกว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่เมืองของผมนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองนะฮะ และที่สำคัญคือผมเล่นแล้วมันดูไม่สนุกเหมือนตอนทำ New Year นะครับผม มันรู้สึกแปลกๆอะครับผมมันไม่สนุกดูมันไม่ตื่นเต้นอะไรยังไงไม่รู้นะฮะ แล้วก็คลิปที่จริงจะมี EP ที่ 3 ด้วยนะครับ แต่ EP ที่ 3 ยังไม่ได้ลง เพราะว่า EP ที่ 3 มันก็มีปัญหาทำให้ผมยิ่งรู้สึกแบบ อยากเริ่มใหม่นะฮะ เราก็จะมาเริ่มใหม่กันเลยดีกว่านะครับ กับเมืองใหม่ของเรา เรามาหน้านี้แล้วนะฮะ แล้วก็กดสร้างเมืองใหม่เลย เมืองที่ผมจะเอาเนี่ยน่าจะเป็นเมืองที่สุ่มเอานะครับ ไม่ใช่เมืองที่ผมวาดเอาเอง เจอแล้วนะครับผม สุ่มทีเดียวก็เจอแล้ว ผมว่าเอาเมืองนี้ดีกว่านะครับผม ผมชอบเมืองที่มันเป็นทะเลทราย แต่ว่าทะเลทรายมันเยอะไปหน่อยว่ะ ลองเปลี่ยนดู นี่นะครับผม มันเป็นอ่าวในทะเลทราย ผมว่าน่าจะสวยดีนะ เป็นหาดของเรา โอเค เริ่มกันเลย คราวนี้ผมจะไม่เอา sandbox แล้วนะ ผมรู้สึกว่าไม่สนุกยังไงไม่รู้ คราวนี้ผมจะเอาโหมด คราวนี้ขอแบบง่ายแล้วกันนะฮะ เราจะได้มาสร้างเมืองที่สวยกันนะฮะ จะได้เงินมาเร็วๆ จะได้ไม่เริ่มต้นมาก็จะได้มีเงินตั้ง 100,000 เลยนะครับผม โอเค เราสร้างชื่อเมืองตั้งแต่ต้นคลิปเลย ตั้งแต่ EP แรกเลย ชื่อของเมืองเราเนี่ยเอาเป็น ไมยาแล้วกันนะครับผม โอเค ไปกันเลยกับเมืองไมยาของเรา เช้าสดใสนะครับ สวยงามกับหาดทรายของเรา ในอนาคตผมจะมาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นโรงแรมคอนโดตรงนี้นะฮะ วางแผนไว้แล้ว โอเค ส่วนตรงนี้ผมอาจจะอุดเอาไว้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเอาดินมาถมนะฮะ มันหลุมๆบ่อๆนะตรงนี้ เราเริ่มตรงไหนดี เราเริ่มตรงแถวนี้เลยแล้วกันนะครับผม นะ มาวางถนนเหมือนเดิมเลย ถนนก็เป็นถนนบอสเช่นเดิมนะครับ ว่ามันถูกนะฮะ โหลดได้เลยนะครับ มันจะอยู่อันแรกเลย กดไปที่สีเขียวมันจะอยู่อันแรกเลยนะครับ โอเค เมืองของผมก็ยังคงความเป็นกริดเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ มันก็ทำได้แค่นี้แหละฮะ ที่ผมว่ามันสวยนะ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างไฟฟ้าอะไรให้ชาวเมืองเราก่อนนะครับผม ผมจะใช้โซลาร์เซลล์ที่มันเป็น mod นะครับ เพราะว่ามันผลิตไฟฟ้าได้เยอะกว่านะครับผม นี่อาจจะดูโกงไปหน่อยแต่ว่า EP นี้ผมต้องการสร้างเมืองได้อย่างเยอะแยะและยิ่งใหญ่นะครับผม โดยไม่ต้องใช้ sandbox นะฮะ มันจะได้มีความตื่นเต้นแบบ มันไม่รู้สิ มันรู้สึกมีเสน่ห์นะครับผม ในโหมดง่ายของมันนะฮะ ต่อไปเราจะมาสร้างน้ำ สร้างน้ำประปา หอเก็บน้ำเลยปกติตัวเกมเลยนะครับ เอาสัก4หอไป โอเค สวยงาม ตรงช่องว่างเยอะๆตรงนี้ผมจะเป็นร้านค้านะครับ นี่ผมเว้นไว้ไหมผมจะเป็นร้านค้าตรงนี้ ส่วนกริดพวกนี้ก็น่าจะเป็นบ้านเป็นบ้านแล้วล่ะ เป็นกริดอย่างนี้นะครับผม แต่ในอนาคตอาจจะไม่ได้เป็นกริดนะครับ เพราะว่ามัน เดี๋ยวรอดูในอนาคตว่าผมจะยังเป็นกริดอยู่ไหมนะครับสำหรับบ้านของเรา เดี๋ยวเราสร้างหอเก็บน้ำเสร็จก่อนแล้วผมจะมาโซนบ้านลงไปนะ เรื่องเวลาไปเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าเสียงเกมเมื่อกี้มันดังไปหรือเปล่านะครับผม แต่มันน่าจะดังอยู่นะ ตอนที่ฝนตกเมื่อกี้ไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่า โอเค ต่อเท่านั้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เหลือแต่วางบ้านแล้วครับ จังหวะนี้ เป็นโซนที่อยู่อาศัยเราจะวาง เดี๋ยวเรายังไม่ได้ลากสายไฟมาเลยนี่หว่า ลืมไปเลยเนี่ย โอเค เราจะวางบ้านจนมาถึงตรงช่องนี้เลยนะ เพื่อทำให้ไฟฟ้ามันไหลมาถึงร้านค้าของเรานะฮะ โอเค จะวางร้านค้าลงไป ปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวทีนี้ความต้องการของเขาก็จะมีโรงงานเพิ่มขึ้นมาแล้ว เป็นอุตสาหกรรมไม่ใช่โรงงาน ก็โรงงานนั่นแหละ เราจะเอาเป็นทุ่งอุตสาหกรรม เอ้ย ทุ่งอุตสาหกรรมก่อนนะครับผม เราจะเอาเป็นทุ่งอุตสาหกรรมก่อนเนาะ เพราะว่ามันถูกดีนะฮะ เดี๋ยวผมน่าจะวางตรงนี้เลยทำเป็นช่อง อ้าว ผมเผลอไปใช้ถนนนี้ ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย กูเบลอแล้ว เฮ้ย ผมไม่ใช้ถนนไอ้นี่เฉยถนนไฮเวย์ของมอดนะครับ ชิบหายแล้วเสียเงินเยอะเลย โอ้ ลืมได้ไงวะเนี่ย ตายดิ มันอยู่ใกล้กันนะดิ แม็กกันนะครับผม มันเป็นถนนไฮเวย์นะ โอ้โห ดันเผลอไปกด เวรกรรมจริง นี่เบลอตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย ผมถ่ายตอนเช้านะฮะ อุตสาหกรรมของผมแหละ ทุ่งอุตสาหกรรมของเรา นะครับผม เราจะวางไปเลยนะ เขาไม่ต้องการไฟฟ้า เขาก็ไม่ต้องการน้ำด้วยนะครับผม สำหรับทุ่งอุตสาหกรรม เดี๋ยวรอเขาผุดขึ้นมานะครับผม ก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นมาครับผม นอกจากภาษีแล้วก็ยังมีอุตสาหกรรมนี่แหละฮะที่ช่วยให้เราได้เงินมานะครับผม โอเค ผุดขึ้นมาแล้วนะฮะตรงนี้ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเลเวลแรกนะฮะ แล้วก็จะได้ทั้งกังหันลมทางเดินเท้านะฮะ ถนนลาดยาง รวมถึงศาสนาทั้งสองรูปแบบ แล้วก็ service นะครับผมรถดับเพลิง คลินิก ลานเก็บขยะนะครับ แล้วก็ สนามบาสเกตบอลนะ ส่วนในข้างล่างนี่เป็น mod นะ อย่าไปยุ่งกับมันนะฮะ โอเค สิ่งแรกที่เราควรรีบสร้างเลยก็คือลานขยะนะครับผม เพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหามาภายหลังนะฮะ และลานขยะมันก็เต็มเลยด้วยนะฮะ เดี๋ยวผม ทำการนำมันไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นเมืองของเรา หรือไม่ก็เป็นไฮเวย์ต่อมานะ เราจะไม่เอาไว้ตรงนี้ ผมน่าจะเอาไว้แถวๆตรงนี้แหละแถวๆตรงนี้ โอเค ซึ่งลานขยะตรงนี้นะครับ เขาไม่ใช้ไฟฟ้ากับน้ำเหมือนกันนะ เดี๋ยว เขาต้องการบ้านนะครับผม ตอนนี้บ้านปริมาณมากๆเลย เดี๋ยวผมทำการวาง รถดับเพลิงไปก่อนแล้วกันนะครับผม คุมดับเพลิง ไอ้รถดับเพลิงกับพยาบาลนี่ก็ต้องรีบวางนะครับ เพราะว่าถ้าไม่วางเนี่ย ถ้ามันไฟไหม้ขึ้นมา มันก็จะดับยากนะครับผม เพราะว่ากว่าเราจะสร้างเสร็จนะ มันมีเวลาสร้างด้วย ไม่ใช่วางปุ๊บมันจะ แล้วเสร็จเลยนะครับผม นะฮะ มันไม่เหมือนกับบางเกมนะครับผม ที่วางปุ๊บได้นะฮะ มันก็อาจจะดีไปนะฮะ แต่เกมนี้มันต้องใช้เวลาในการสร้าง เขาต้องการบ้านอย่างมาก ผมจะถมไปเลย 3เนี่ยถมไปเลย วางไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเขาก็ผุดขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเขาต้องการบ้าน นี่เขาต้องการอุตสาหกรรม เขางอก โอ้โห เขางอก2อันแล้วนะ เดี๋ยวผมวางไปอีกอันสักอันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เงินเราน้อยแล้ว ผมจะไม่เพิ่มภาษีนะ เพราะผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับภาษีในเกมนี้นะครับ ว่ามันเขาเพิ่มสูงสุดที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ผมไม่รู้นะครับผม นี่เราจะไม่ยุ่งกับตรงนี้ มาวางอาคารพาณิชย์ตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะ วางเป็นกริดออกมาเป็นช่องเป็นช่องไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เมืองเราก็กำลังเติบโตไปนะครับผม ตอนนี้เขาต้องการบ้านอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะ วางไปเลยนะ สิ่งที่ทำให้เมืองเรารวยได้นะครับผม ในอนาคตผมน่าจะเป็นพวก เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมแบบเลเวล3อันนี้ครับผม โรงงานเทสลา ใครจำซีซั่นที่แล้วได้ก็น่าจะรู้นะว่าโรงงานเทสลานี่มันรวยขนาดไหน ผมเคยสร้างโรงงานเทสลาคู่กับ โรงงานโค้กนะครับผม มันจะเพิ่มเงินที่บวกเข้ามาเนี่ยตั้ง100,000เลยนะครับผม 100,000 หรือ 10,000 นี่แหละ 100,000 เลยไม่ใช่แค่ 10,000 100,000 ใช่ นะครับผม เพิ่มเข้ามา 100,000 เลยนะครับผม เรียกว่าเรารวยได้เลยนะฮะ เงินถึงล้านนี่รอแป๊บเดียวนะครับผม เดี๋ยวรอถึงเวลานั้นเราก็จะสบายแล้วนะครับผม เราน่าจะได้สร้างเมืองแบบ สถานที่ท่องเที่ยวเรายังเมามันเลยนะฮะ และบอกเลยว่าซีซั่นนี้ผมจะสร้างสนามบินอย่างแน่นอนนะครับผม ไม่ต้องห่วงผมจะสร้างสนามบินเดี๋ยวผมขอ เลือกเอาไว้ก่อน ผมน่าจะสร้างสนามบิน ตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันตรงนี้มันโล่งด้วยนะ ผมจะสร้างไว้ตรงนี้เลย แล้วก็เอาดินมาถมตรงนี้ แล้วก็สร้างสนามบินสักตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเรา นักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลกันเข้ามานะฮะ โอเค วางแผนไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย โอเค วางบ้าน เอ้ย วางที่โซนที่อาศัยไปก่อน ทีนี้ผมขอทำกริดออกมาเพิ่มนะครับ วางผังเมืองออกมาเพิ่ม อันนี้แล้วก็สู่เลเวลที่2นะครับผม small village หมู่บ้านอันเล็กนะครับ เรามีถนนทางเดียว น้ำพุหรู และเรามีสถานีตำรวจขนาดเล็กแล้ว แล้วก็มีแท็กซี่ แล้วก็มีลาน เรียกว่าอะไรวะ สุสานนะครับ สุสานเนี่ยมันจะเป็นเหมือน ที่เก็บศพ แล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าสวนสาธารณะไปในตัวนะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวผมต่อทางกันมันไม่ต่อกันวะเนี่ย แล้วก็สิ่งนี้ก็รีบสร้างเหมือนกันนะครับ วางลงไปเลยนะ เดี๋ยวคนผมเคยครั้งหนึ่งที่ไอ้ ตอนนั้นผมเมืองผมไปไกลแล้วล่ะ แล้วไอ้นี่มัน เขาเรียกว่าเต็มนะครับ หลุมศพเต็ม แล้วนี่มันเต็มหมดเลยนะ แล้วก็ทั้งเมืองมันก็ เรียบร้อยนะครับผม ก็เรียกว่าตายหากันไปทั้งเมืองเลย เรียกอย่างนี้ก็ได้นะ โอเค ไฟไหม้ มันน่าจะมาวางอีกสถานีนึงอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ผมว่า เดี๋ยวไฟมันลามแล้ว เฮ้ย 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 ไปรีบดับนะครับลูกพี่ พังไปแล้ว เอาเฮ้ย โห มันดับนาน ทำไมมันดับนานขนาดนี้วะเนี่ย พังไปแล้ว อ้าว เรียบร้อยนะ เล่นผมสะอ่วมเลย โอ้โห มาถึงก็เล่นไม่อย่างนี้เลยนะผม เดี๋ยวลองกัน ผมว่าผมต้องกู้แล้วว่ะ แต่วันนี้ผมต้องกู้แล้ว โอเค ขอกู้หน่อยนะครับผม ที่นี่เราต้องกู้จริงๆนะ ไม่ไหว ไม่ไหว ขนาดเล่นโหมดง่าย เล่นโหมดง่ายจริงมั้ยเนี่ย อาจจะง่ายแค่เงินนะฮะ เดี๋ยวผมขอทำการ วาง เขาเรียกว่าสวนสาธารณะไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นมอดนะมันก็เลยวางได้ ผมวางไปก่อนให้คนมีความสุขนะฮะ แล้วก็ได้เงินมาได้ไหนก็วางไปเลยนะครับผมครับ นะครับ แล้วก็เราจะวางแท็กซี่ลงไปด้วย ไป โอ้ เล่นซะเหนื่อยเลยนะครับผมไอ้อุตสาหกรรมฟาร์มตรงนี้แหม มาถึงก็เล่นไหมอย่างนี้เลยนะฮะ สุดยอดเลยจริงๆรอเขาไปนะครับผม ตอนนี้รถก็เริ่มเยอะแล้วนะเดี๋ยวผมว่าในอนาคตรถน่าจะติดแน่นอน อุตสาหกรรมผมน่าจะสร้างแยกไว้ในหลายๆทางดีกว่านะฮะผมไม่น่าจะสร้างมาทางเดียว ผมน่าจะสร้างไว้ในหลายๆทางดีกว่า ผมจะมาสร้างฝั่งไหนอีกดีเนี่ย มัน ไม่น่าเหลือทางนะเพราะทางอื่นเราก็น่าจะสร้างอย่างอื่น แต่เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับผมสำหรับ EP แรกนี่ ถึงเลเวล3ไปถึงเลเวล3เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ จะจบ EP แรกนะครับผม กับการเริ่มใหม่ของเราเดี๋ยว ต้องการโรงงานอย่างมากนะ ไม่ต้องการโรงงานขนาดนั้นหน่อย ว่าผมจะแยกไปทางอื่นหน่อยแล้วกันนะ ผมจะแยกมาทางนี้นะครับผม แต่จะดูไม่สวยนะครับผม <laughs> นี่ผมจะสร้างสวยๆวะ โทษทีผมไม่ใช่คนสร้างสวยขนาดนั้นนะฮะ ถ้าได้ยินเสียงหมาเห่าก็ขออภัยด้วยนะฮะเนื่องจากมีหมาเห่าอยู่ แต่เราอย่าไปสนใจมันเลยฮะสนใจผมดีกว่า ตอนนี้เงินก็รอไปนะครับผมเงินน้อยมาก หมาเห่าก็อย่าไปสนใจนะครับผมสนใจแต่ผมก็พอสนใจแต่ผมสนใจแต่ผมสนใจแต่ผม โอเคไปสนใจมันนะครับสนใจผมก็พอ ผมพูดอย่างนี้กี่รอบแล้ววะเนี่ยเฮ้ยปล่อยมันเห่าไปนะเราไม่ต้องสนใจมันตรงนี้ผมจะตกแต่งสักหน่อยละกันตรงนี้ อันนี้เป็นต้นไม้มอดอีกแล้วนะครับผมใครจะเล่นตามก็ อาจจะ ไม่ง่ายเท่าผมนะครับผมมีมอด เดี๋ยวจะลองเล่นแบบไม่มีมอดดูนะครับผม เดี๋ยวรอดูในอนาคตนะไม่รู้สิว่าผมจะปีนมอดได้หมดหรือเปล่าคุณดูมอดผมดิฮะเนี่ย220มอดผมจะได้ปิดตั้ง220มอดเลยอะ มันก็ยังไงยังไงอยู่นะ หมาเห่าก็อย่าไปสนใจนะสนใจเสียงหล่อผมก็พอ โอเคนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมได้วาง ทุ่งอุตสาหกรรมเต็มตรงนี้แล้วที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เมืองเราเริ่มขยายเริ่มเติบโตแล้วนะฮะโอเคนะครับผมก็ตอนนี้เลเวล3เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราได้ ตอนนี้เป็นวิลเลจแล้วเป็นหมู่บ้านแล้วนะครับตอนนี้ได้ถนนใหญ่มาสวนต้นไม้ที่ว่าการอำเภอพลาซ่ากลางเมือง โรงเรียนขนาดเล็กแล้วก็อู่ประจำทางนะครับผมแต่อันนี้เป็นมอดไม่ต้องสนใจมันเพราะผมยังไงผมก็ไม่สร้างผมสร้างไม่เป็น แล้วกูโหลดมาทำไมก็ไม่จากลาด้วยการวางการศึกษานะครับผม วางไว้สักกลางหมู่บ้านนั่นแหละ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคเอ้ยไม่ ตรงนี้ตรงนี้แล้วกัน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้สวัสดีนะครับผม